กับผมพันตำรวจโทเฉลิมเกียรติมณีอินทร์รองผู้การป้องกันปราบปราม ระเบียบเอา
ฝ่ายปกครองจังหวัดสมุทรปราการ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทร ศรีรัตนตรัยและพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สองคันครับสองคันจักรยานยนต์ตีคู่เลยครับ
มาแล้วต้องตาย ด้วยความจริงจนใจ เราอยู่ในประชา
มองกล้องชี้
มองกล้องชี้
ชี้ตรงไหน
ชี้มองกล้อง
มองกล้องนี่กล้องนี้โทรศัพท์
มีของผิดกฎหมายอีกไหม
มีแค่ยาครับ
มียานะ อยู่ที่ไหนครับ ลิ้นชักอ่ะเอาออกมา
เราไปนับเพิ่มเติมอีกนะมันอยู่ในถุง
ต้นกองถาม
อยู่ในถุง
อันนี้ นี่ยาอะไร
ครับ
เจ้าที่ตรวจยึดได้ในกล่องในห้องเรานะ
ครับผม
เจอเองถ้าคนที่ค้นเจอเองเพิ่มจากนี้เนี่ย ถือว่าเองไม่จริงใจกับพี่นะ
ครับผม
พี่จะไม่ช่วยเองสักอย่างเลย
ครับผม
ลูกค้าแถวนี้ เวลาลูกค้าเข้ามาเอาของเอายังไง
คือเขาเข้ามา
มีตรงไหนอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
สิ่งผิดกฎหมายมีตรงไหนอีกไหมครับ
ครับ ไม่ครับก็แจ้งเขาว่า
เราจริง
ครับ อันนี้ผู้ใหญ่ครับอันนี้ผู้ใหญ่
สวัสดีครับ มากเดี๋ยวช่วยเลี้ยงทะเลนะ
ผู้ใหญ่ครอบครัวตำรวจ
เดี๋ยวผมโทรกลับครับแป๊บนึง
นี่ยังมีกันยังมีลูกค้าอีกเหรอ
หลอดละ200
อันนี้10ใช่ไหม5ก็3,000ใช่ไหม
เต้ยไงเต้ยที่อยู่
เต้ย
ใต้
มันกำลังจะขังมันอยู่พอดี
ตัดวงจรการค้าแสวงหาพลังมวลชน และสร้างชุมชนครับท่านประธานเราได้เดินทางมาถึงนะครับ พร้อมด้วยท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับนอกจากท่านประทีป นทีทวีวัฒน์นะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ครับ ในช่วงนี้ก็อยู่ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ครับ สถานีตำรวจ
แต่ละสภนะครับ แต่ละสภนะครับ แต่ละหน่วยนะครับสภบาง
กวาดล้างยาเสพติด No Drugs No Dealers ผนึกกำลังชุมชนปลอดยาเสพติดดำเนินการรีเอ็กซเรย์ค้นหาผู้เสพผู้ติดเปิดปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นการพันตำรวจเอกชูตระกูลยศมาดีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ นายทิพเมธสังฆวรรณะผู้อำนวยการสำนักงานปปส Intensive Day Screening Week ตั้งแต่ 18 กรกฎาคม ถึง 1 สิงหาคม โดยมีผลการปฏิบัติดังนี้ จับกุมผู้ต้องหาทั้งหมด 263 คดี ทั้งนี้หากพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อน หรือได้รับความเสียหายจากการกระทำความผิด หรือพบเห็นเบาะแสในการกระทำความผิดบุคคลต้องสงสัยที่เกิดจากการใช้สารเสพติดเนี่ยนะครับอย่างต่อเนื่องครับ 6349998 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
โอเคนักข่าวมีอะไรถามไหม ครับขออนุญาตสอบถามฮะ ไม่เคยเห็นมีเลย ถ่ายกูจังเลย
ทั้ง ยึดทรัพย์สินนะครับมูลค่าประมาณล้านกว่าบาท ครับรายที่2นะครับเข้าดำเนินการตรวจค้นนะครับพบยาเสพติดนะครับอันนี้ก็ได้จากการขยายผลเหมือนกันนะครับเป้าหมายที่3 4 5นี้ได้ปปสครับเข้าดำเนินการตรวจค้นครับพบยาบ้า148 เม็ดยึดทรัพย์4 ล้านกว่าบาทครับรายนี้
ประมาณ2 อาทิตย์ครับก็ เมื่อวานได้ทำการจับกุมตามหมายจับสมคบได้ปรากฏว่าเจอยาบ้าด้วย500 เม็ดครับซึ่งเราก็ได้ทำการขยายผล
ได้ผู้เสพ 49 รายนะครับในชุมชนนะครับผู้ค้า 6 รายนะครับก็มีการดำเนินการ ติดตามตัวนะครับก็สามารถจับ ครอบครองได้1ราย
ที่เราประสานใน No Drugs No Dealers ระดับที่ 81 นะครับสามารถจับกุมยาบ้าได้ 200 เม็ดนะครับและระดับที่ 82 ซึ่งเป็นเครือข่ายเดียวกันนะครับ
มีการนโยบายของท่านรักษาการนายกรัฐมนตรีเราก็ได้ลงพื้นที่ร่วมกับนายอำเภอนะครับแต่ละตำบลแล้วก็จัด ชุดตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองนะครับ
รายย่อยนะครับแล้วก็มาเทียบกับฐานข้อมูลเดิมที่มีอยู่ในฐานข้อมูลของจังหวัดนะครับปรากฏว่ามาเจอผู้ค้ารายสำคัญ
ประชาสัมพันธ์ให้ สื่อมวลชนประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนทราบด้วยว่าการที่ผู้ใหญ่บ้านกำนันตำรวจหรือว่าทุกคนหน่วยงานที่ลงไปพื้นที่เนี่ยทำงานแล้วเนี่ยท่านมีความรู้สึกอย่างไร
ที่ทางรัฐบาลนะฮะโดยท่าน รองนายกรัฐมนตรีนะฮะรักษาการนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มอบนโยบายอย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับ นโยบายเร่งด่วนตอนนี้ก็คือแผนที่เปลี่ยนจากและชุดล่าสร้างสุขนะครับซึ่งได้ดำเนินการนะครับในการเปิดปฏิบัติการ No Drugs No Dealers นะครับชุมชนปลอดยาเสพติดเนี่ยเราเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ 17 สิงหาคมซึ่งในห่วงสัปดาห์สีขาวก็คือ 18 กรกฎาคมถึง 1 สิงหาเนี่ยถือเป็นห่วงสัปดาห์เร่งด่วนนะครับที่เราต้องเร่งดำเนินการแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการดำเนินการคงไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่นี้นะครับอย่างที่ได้นำเรียนว่าเราจะบูรณาการกันทุกภาคส่วนนะครับทั้งทางตำรวจทางฝ่ายปกครองทางสาธารณสุขทางปปสทางกรมนรวมถึงภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยในการร่วมกันนะครับที่จะดำเนินการกวาดล้างจับกุมยาเสพติดให้หมดสิ้นไปและที่สำคัญอย่างที่ได้นำเรียนนะครับคงต้องอาศัยความร่วมมือนะครับในการแจ้งเบาะแสสำคัญสำคัญนะครับจากพี่น้องประชาชนตามสายด่วนที่เมื่อสักครู่ที่ผมได้นำเรียนไปครับ
สมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการโดยการนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับและทุกภาคส่วน นะครับได้ร่วมกันบูรณาการกำลังหลังจากนี้นะครับเรามีเวลา3 เดือนนะครับนโยบายนี้ ต้องปฏิบัตินะครับให้เกิดเห็นผลเป็นรูปธรรมนะครับเห็นผลเป็นรูปธรรมแล้วก็ในช่วงที่เรารับนโยบายมาเนี่ยท่านผู้ว่านะครับท่านก็สั่งการในส่วนของฝ่ายปกครองเราเดินคู่ขนานกันไปทุกภาคส่วนเลยนะครับ ทั้งตำรวจปกครองทหารปปส นะครับแล้วก็สาธารณสุขนะครับเราลงเอ็กซเรย์ในพื้นที่ได้ข้อมูลมาเยอะเลย นะครับอันนี้ต้องขอบคุณนะครับโดยเฉพาะภาคประชาชนนะครับเพราะรู้ว่ารัฐบาล ดำเนิน นโยบายอย่างจริงจังเนี่ยก็กล้านะครับกล้าที่จะให้ข้อมูลนะครับเราจะเห็นว่าหลายเคสเนี่ยนะครับก็จากข้อมูลจากพี่น้องประชาชนทั้งนั้นเลยที่เราเอ็กซเรย์นะครับเพราะฉะนั้นผู้ค้าที่เราขึ้นบัญชีไว้ทั้งหมด นะครับเราก็ต้องมีการ เปิดปฏิบัติการนะครับต้องมีการดำเนินการนะครับส่วนผู้เสพนะครับที่ขึ้นบัญชีไว้นะครับเราก็มีมาตรการที่จะนำเข้าสู่กระบวนการบำบัด นะครับบำบัดเสร็จนะครับบำบัดรักษาแล้วก็หลังจากนั้นก็จะฟื้นฟู นะครับในส่วนของ กระทรวงมหาดไทยก็จะทำการฟื้นฟูต่อไปให้คนพวกนี้นะครับได้มีโอกาสกลับมาสู่สังคมนะครับเป็นคนดีนะครับมีคุณประโยชน์ต่อสังคมต่อไปนะครับยาเสพติดมันถึงจะน้อยลงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าไม่รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนผลปฏิบัตินะครับก็ไม่ออกมาเป็นรูปธรรมแบบนี้นะครับก็เชิญพี่น้องสื่อมวลชน เยี่ยมชมตามบูธนะครับทุกโรงพักนะครับ15 สถานี